กลับสู่รายการชาวใต้ช่วงแกะประเด็นนะครับนอกจากเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วในห่วงนี้ยังเป็นวาระครบรอบร้อยเจ็ดปีสุราษฎร์ธานีนามพระราชทานตามที่เราได้คุยไปแล้วเมื่อแรกแต่เดียว
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยกิจกรรมนอมกิจกรรมสำคัญนี่แหละครับมีกิจกรรมเรียกว่าน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกที่พระองค์ทรงพระราชทานนามจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ค่ะ
เรศเป็นวันพืชเรามาพูดคุยกับท่านผู้ริเริ่มจัดงานครั้งแรกน้องยิงอม
อืม
นั่นก็คือคุณทศพลงานไพโรจน์อดีตนะครับนายกเทศมนตรีเมืองผาข้ามนะครับสุราษฎร์ธานีครับท่านได้เริ่มจัดงานมาพันพรื้บางวันนี้ท่านอยู่กับเราแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
อ่า
สวัสดีครับ
ะ
นะครับปีทศพลงานไพโรจน์นะครับ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ
ก่อนอื่นย้ายลาวนิดนึงว่าประวัติของสุราษฎร์เนี่ยก่อนเป็นมาพันพรื้ซึ่งในนามพระราชทานสุราษฎร์ธานีครับ
ครับ
ค่ะ
คือวันนี้ครับถ้าถ้าเราย้อนอดีตในในสมัยก่อนนะครับนะ ถ้ามาจับจุดตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ครับ
ก็คือมีการเริ่มก็เรียกว่าปฏิรูปการปกครองแผ่นดิน
อืม
ก็เอาเมืองแต่ละเมืองเนี่ยครับมารวมกัน ดินแดนแทบนี้ก็จะเป็นเมืองลังส่วนเมืองชุมพรเมืองชัยยาเมืองกาญจนดิษฐ์
เมืองชัยยา อ๋
มาร่วมกันเป็นมณฑล
อ แสดงว่าตรงนี้สองเมืองนะ
นะครับ ใช่ครับคือ
ถูกไหมครับใช่ชัยยาการดิษ
คือคือพื้นที่ชุมพรสุราษฎร์ก็คือพื้นที่เดียวกันหมดเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ชุมพรลังส่วน กาญจนดิษฐ์
อ๋อ
ชัยยา
ชัยยา
นะฮะสี่เมืองเนี้ยมารวมกันเป็นมณฑล
เป็นมณฑล
ครับแล้วก็เรียกว่ามณฑลชุมพร
อ๋อ
ที่นี่พอมณฑลชุมพรเนี่ยครับที่ที่ตั้งทำการมณฑลเนี่ยก็คืออยู่เขตบ้านดอน คือเราต้องเข้าใจแบบนี้ก็ว่านะครับนะว่า
อ๋อใจกลางอยู่บันดอนนี้นะอยู่ตัวสุราษฎร์นี่แหละปัจจุบันนี้นะครับแต่เรียกมณฑลชุมพร
ใช่ครับ ใช่ครับ เรียกมณฑลชุมพรแต่เมืองชุมพรก็คือเมืองชุมพร
ก็แยกกัน
เมืองลังส่วนก็เมืองลังส่วนเมืองชัยยาเมืองกาญจนดิษฐ์
อ่า
นะครับที่ทำการศูนย์รวมเป็นมณฑลเนี่ยก็คือมณฑลชุมพร
มณฑลชุมพร
ตั้งทำการอยู่ที่บ้านดอน
บันดอน
นะครับ ที่นี่
แต่ตอนนั้นบันดอนไม่เป็นเมืองที่ถูกไหมครับ
ยังครับ
อ๋อ
ก็ก็เป็นก็เป็นก็เป็นเหมือนกับเป็นตำบลเป็นอะไรสักสักอย่างนึงแต่เราเรียกเมืองชัยยา
ครับ
ที่ก็ใช้ชื่อคำว่ามณฑลชุมพรใช่ไหมครับพอมาถึงในสมัยรัชกาลที่หกแล้วครับ
ครับ
พระองค์ท่านเนี่ยเสด็จเลียบมณฑลภาคใต้ นะครับก็คือเลียบมณฑลภาคใต้คำว่าเลียบมณฑลเนี่ยก็คือ การมาส่งงาน
อ๋อ
เวลาพระมหากษัตริย์เสด็จเนี่ยจะมีแปรพระราชฐานใช่ไหมครับถ้าแปรพระราชฐานนี่ก็
ค่ะ
ก็คือไป
ไปค้าง
ไปค้างคืนไปพักผ่อนโดยโดยเป็นที่ระโหท่านส่วนตัว
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเลียบมณฑลเนี่ยก็คือการเสด็จมาส่งงาน นะครับมาตรวจเยี่ยมราชการมาดู
อืม
เรียบมณฑลนะ
ราชการ มาเลียบมณฑลที่นี่พอเลียบมณฑลชุมพรเนี่ยก็ต้องมาที่นี่
อืม
ใช่ไหมครับก็ก็ก็ ก็มาที่ที่ที่บ้านดอนนะพูดกันง่ายๆ
ครับ
นะครับก็ก็มาประทับแรมอยู่ที่นี้แล้วก็เกิดจึงเป็นที่มาของชื่อสุราษฎร์ธานีไงครับ
อื อันนี้ก็คือประวัติโดยคร่าวๆของสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ
ครับ
ทีนี้มาถึงในส่วนของการจัดงานครบรอบสุราษฎร์ธานีนามพระราชทานการจัดงานนี้มีที่มาที่ไปผันพรื้ค่ะในการริเริ่มครั้งแรกเลย
ครับ คืออย่างนี้ครับก็ก็สืบเนื่องจากที่คุยกันสักแต่เดียวนะครับนะ
ค่ะ
ว่าพอรัชกาลรัชกาลที่หกของท่านเสด็จมาเนี่ย ท่านก็มาประทับแรมที่ที่ควนท่าข้าม
ครับควรตาข้าม
อ่าจริงๆมันมีเรื่องราวเยอะมากทำไมท่านต้องมาพักที่นั่นบ้างอ่าท่าน
ค่ะ
ฮะ
มามากันบรรทึกอะไรเนี่ยครับต้องมา
ผมอยากรู้กับไม่ต้องพักครับเอาสั้นๆก็ได้
คือคือจริงๆเนี่ย
<laughs> แต่ไม่ต้องพักควรตาข้าม
กำหนดการเดิมเนี่ยที่ที่เราสืบค้นได้
อ่ะ
ก็คือให้พระองค์ท่านเนี่ยไปประทับแรมที่วัดปฐาชยา
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าพระองค์เนี่ย ผมผมเห็นเป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านนะ
อืม
ท่านโปรดให้เปลี่ยนมาประทับแรมที่ท่าข้ามในในเนินสูงพูดง่ายๆครับก็คือบุญควร
อืม ควรควร
มันควร
คือตอนนั้นเนี่ยในยุคการที่หกเนี่ยเราเราเสียสิทธิทางการทหารไปบางบางประการ
อืม
หลังจากที่เราต้องกู้เงินจากสหพันธรัฐมาลายูมาทำทางรถไฟอะไรประมาณนี้นะครับนะ
ครับ
ค่ะ
เอ่อความมั่นคงของประเทศคือส่วนหนึ่ง
อืม
พระองค์โปรดให้ประทับแรมบนนั้นเนี่ยผมเข้าใจว่าพระองค์ฐานเนี่ยต้องการดูภูมิศาสตร์ของเมือง
อ
อืม
ตรงนั้นมีทางรถไฟ
ืม
มีแม่น้ำ
อืม ครับ
นะครับเป็นเป็นเป็นการป้องกันเมืองได้ระดับหนึ่ง
อืม
แล้วพระองค์มีพระดำริครับว่าให้ย้ายเมืองเนี่ยจากบันดอนเนี่ยไปไว้ที่ท่าข้าม
อ๋อ
นะฮะ แล้วหลังจากที่พระองค์ประทับที่นั่นเนี่ย พระองค์ท่านก็ทรงเห็นว่า ไอ้ชื่อเมืองเนี่ยมันเรียกกันแตกต่างกันไป
ค่ะ
อืม
เรียกชัยยาไม่ชัยยาเก้า
เข้าใจครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็ทรงเห็นว่าที่ประเทศอินเดียเนี่ยมีเมืองนึงก็คือเมืองตาปติ
ตาปฏิ
ไอ้มีมีเมืองสุรัต
เมืองสุรัตน์อ่า
สุรัตน์
อ่าแล้วก็มีแม่น้ำสายหนึ่งคือแม่น้ำตาปติ
ครับเมืองสุรัตน์ ตา ตาปฏิครับ
นะครับ ก็ลักษณะภูมิประเทศคล้ายกัน
อืม
<laughs> ก็เลยประชาทานนามเมืองว่าสุราษฎร์ธานี
อืม
นะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด
ค่ะ
อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยก็พระราชทานนามว่าแม่น้ำตาปีเพื่อให้สอดคล้องให้คล้ายๆกันกับ
อืม
เมืองสุราษฎร์กับแม่น้ำตาปตีที่ประเทศ
เมืองสุรัตน์
อ๋
อินเดีย
อ
อ
นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยพอหลังจากพระราชทานนามเมืองได้เสร็จ
๋อ
พระองค์ก็โปรดให้ให้ย้ายเมือง
อ๋อ
ให้ย้ายให้ย้ายที่ว่าการเมืองเนี่ยครับไปไว้ที่ท่าข้าม
ค่ะ
อืม
นะครับไปทำการไปทำการ ที่ทำการผู้ใหญ่ทำการรัฐบาลมณฑล
ครับ
อยู่ระยะหนึ่งประมาณสักห้าหกปี แล้วก็ย้ายกลับมาไว้ที่นี่
อืม
ค่ะ
ครับไม่พนั้นที่ท่าข้ามตรงนั้นก็จะเป็นมันก็จะเป็นเป็นศูนย์กลางของ
อืม
อืม
ของการราชการของของจังหวัดไป
ค่ะ
อืม
นะครับ
ค่ะทีนี้ในส่วนของการจัดงานของเราอะคะ
การจัดงานเนี่ยพอพอเราเห็นเรื่องนี้ขึ้นมาตอนนั้นเนี่ยสุราษฎร์ธานี มีอายุครบแปดสิบห้าปี
แปดสิบห้าปี
จัดเมื่อตอนนี้ร้อยเจ็ดนะเราจัดเมื่อแปดสิบห้า
ครับ
แปดสิบห้าคือปีแรกใช่ไหมคะ
ปีแรกครับ
ปีแรก
อืม
ตอนนั้นผมผมอยู่สภาวัฒนธรรมเป็นอนุฝ่ายกิจการก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อืม
เราน่าจะพูดเรื่องราวแบบนี้ให้คนสุราษฎร์ได้ได้รับรู้เพราะไม่มีใครพูดถึงกัน
อืมอืม
ค่ะ
ครับ
ที่บนสลาลมเนี่ยมีท่านพระพรา ที่ที่พระพรากีโลหกท่านเคยเคยเคยประทับ
คือมาประทับเนี่ยนะครับยังมีอยู่นะครับ
นะครับ ก็เอาเอาเรื่องนี้นะครับยึดเป็นสตอรี่ขึ้นมาว่า พระองค์เนี่ยได้มาประทับที่นี้พระราชทานชื่อเมืองที่นี้
อืม
ก็เลยไปคุยกับคุณพ่อผมถึงคุณพ่อท่านจะมีภาพเก่าๆอยู่อยู่เยอะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ตอนนั้นก็ เชิญคุณทรงยศยอดดนตรี
อืม
นะครับแล้วก็ แม่ทัพเกรียงไกร
ครับ
สมัยนั้นแม่ทัพเกรียงนี่ยัง ยังอยู่ขายดอนนอกอยู่
ครับ
ค่ะ
ก็ชวนกันบอกพี่ๆมาช่วยกันจัดงานนี้กันขึ้นมา
อืม
นะครับท่านแม่ทัพเกรียงไกรท่านก็
อืม
ส่งกำลังทหารมาช่วย พวกผมก็เอาเอาเรื่องของงานวิชาการเข้าไปแล้วก็ไปช่วยกันค้นช่วยกันยาช่วยกันประกอบ
อืม
ค่ะ
จัดงานที่ห้างเทสโก้โลตัส
อืม
อืม
นะครับนั่นนั่นคือแรกเริ่มของการจัดงานแปดสิบห้าปีสุราษฎร์ธานี
ค่ะ
พอผมมาดำรงตำแหน่งนายกรองนายกเทศมนตรีโดยมีนายกธนงศักดิ์ทวีทองเป็นนายกเทศมนตรีท่านก็บอกว่าเอ๊ะถ้าอย่างงานเรื่องอย่างเงี้ยมันควรเป็นเรื่องของจังหวัด
อืม อืม
อืม
ก็เลยจัดกิจกรรมการถวายสักการะที่พระบรมราชานุสาวรีย์แล้วก็มีงานเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีซึ่งมาถึงวันนี้ครับ
ค่ะ
อืมนะครับ
อืมทีนี้ในการจัดงานแต่ละปีเนี่ยแหละค่ะกิจกรรมแค่ต้องมีเลยคืออะไรมั่ง
ครับ คือจริงๆเนี่ยกิจกรรมที่ต้องมีเนี่ยก็คือเป็นการพูดถึงเรื่องพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาล
ครับ
อืม
ที่หก
ค่ะ
อืม
เพื่อให้คนเนี่ยครับได้ ได้ตระหนักแล้วก็ได้ได้เข้าใจว่าคำว่าสุราษฎร์ธานีเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นชื่อเจ้าเมืองเก่าไม่ใช่เป็นชื่อภูมิศาสตร์หรือชื่อภูมิประเทศ
อืม
ค่ะ
อืม
แต่เป็นนามที่พระมหากษัตริย์เนี่ยได้พระราชทานให้
ค่ะ
นะครับแล้วก็ข้อสังเกตเรื่องนึงเนี่ยที่ผมพยายามพูดตลอดว่า สุราษฎร์ธานีคงเป็นจังหวัดเดียวของประเทศไทย
อืม
ที่พูดเรื่องประชากร
อืม
นะครับที่พูดเรื่องคน
อืม
พูดเรื่องคนดี
ค่ะ
ครับ
นะครับดังนั้นเราต้องไปสร้างจิตสำนึกตัวนี้ครับ
อืม
ว่าเป็นนามของของพระมหากษัตริย์ที่มองเห็นว่าคนที่เนี้ยเป็นเป็นเมืองคนดี
ครับ
นะครับดังนั้นมันต้องมีกิจกรรมหลากหลายที่ที่สร้างให้คนเนี่ยได้มีจิตสำนึกในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์แล้วก็จะดำรงตนให้เป็นคนดี
อืม ค่ะ ค่ะ
ครับเอาละครับในช่วงเย็นนี้ก็จะมีเวทีเสวนานะครับเรื่องประวัติศาสตร์ชาติไทย
ครับ ครับ
เวทีนี้น่าสนใจเป็นหรือบ้างครับ
เออ ก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านปทธงชัยนะครับวัฒนธรรมจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านก็
ค่ะ
ท่านก็มองในประเด็นเรื่องนึงที่จะพูดว่าทำอย่างไรการเสวนาเรื่องนี้ไม่ใช่เราจัดงานแล้วก็เซ็ตกันไปนะครับนะผมมองอย่างนั้นแต่ให้เป็นองค์ความรู้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากอดีตอธิบดีกรมการศาสนาท่านสดแดงเอียด
อืม
ค่ะ
นะครับท่าน ท่านสืบพงษ์ธรรมชาติผู้อำนวยการสถาบันทักษิณคดี
ครับ ครับ
นะครับจะมาร่วมเสวนารวมกับผมด้วยเลยมีท่าน
อืม
คณบดีคณะมนุษยศาสตร์นะครับ มาเป็นผู้ดำเนินรายการ
ค่ะ
ก็จะพูดในเรื่องของประวัติชนชาติไทย แล้วก็ความเป็นมาของความเป็นไทยวัฒนธรรมประเพณีและในส่วนของผมเนี่ยก็จะพูดในเรื่องของที่มาที่ไปของการเสด็จราชดำเนินของรัชกาลที่หก
อืม
ครับ
ในการที่จะเสด็จมาสุราษฎร์มาทำไม
ค่ะค่ะ
นะครับเป็นประเด็นที่น่าฟัง
ครับผม
ค่ะ
ก็คงจะสุดท้ายแล้วนะ
ใช่ค่ะ
อยากให้ท่านได้กล่าวถึงสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับและความภูมิใจที่เราได้เติบโตในจังหวัดสุราษฎร์ธานีเมืองคนดีนามพระราชทานครับ
ครับผมผมว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญ
ค่ะ
นะครับเราเราต้องรู้ว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเมืองของเราเนี่ยประเทศของเราเนี่ยโดยโดยโดยสามสถาบันหลักนะครับดังนั้นพระมหากรุณาธิคุณที่มีอย่างเช่นองค์รัชกาลที่หกเนี่ยพรบประถมการศึกษาก็เกิดจากในยุคฐานนามสกุลที่เราใช้เนี่ยก็เกิดจากในยุคฐาน
อืม
ตรงไตรรงค์มากมายทีเดียวนะครับมหาวิทยาลัยเนี่ยเกิดจากในยุคของฐานแล้วก็พระมหากษัตริย์แต่ละองค์เนี่ยก็มีพระมหากรุณาธิคุณกับกับคนไทยอย่างมากเลยผมว่าเรื่องอย่างเงี้ยควรจะต้องสร้างให้เด็กแล้วก็เยาวชนได้มีจิตสำนึกแล้วก็ช่วยกันสร้างประเทศชาติของเรา
วันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณทศพลงานไพโรจน์กับผู้เริ่มจัดงานสุราษฎร์ธานีนามพระราชทานมาตั้งแต่
ครับ
ครบรอบแปดสิบห้าปีวันนี้ร้อยเจ็ดปีแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะ
มากๆครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ที่ให้เกียรติรายการครับ
ค่ะ